ดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ ดอกเขาพรรษาค่ะ วันนี้ลงดอกเขาพรรษาสะอ่อน มันงาม อดถ่ายวิดีโอบ่ได้ ขนาดงานหยุ่งนะ หยุ่ง หยุ่ง คิง หยุ่งค่ะ เน็บในไปได้ เท่าแก่ก็ได้ งามงาม ป้าเอาสองกำยกนะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูป ยกโชว์เหมือนวันนั้นอะ ยกสองข้างนะ ถ่ายวิดีโอก่อน สิไปเหตุงาน สาบอกว่า ยุ่งวุ่นวายมันก็ยังมีอารมณ์ถ่ายวิดีโอกับมักเนาะ มักดอกไม้งาม มันสวย วันนี้สั่งสามร้อยต้น พรุ่งนี้อีก สองร้อยต้น ตามมาติดๆ ดอกเขาพรรษาค่ะ สวยงาม ช่อใหญ่ๆ งวงใหญ่ๆ งาม มากมาย ว้าว มากหลาย ถือเป็นตะย่านแม่กันไก่ เออ ติดมา ตัดดากมัน จะได้กินน้ำ มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ สิถ่ายรูปเอา เอากระดาษนี้ออกก่อน เก็บไว้ห่อ สวยๆ
ถอยถอย
เดี๋ยวก่อน ขอถ่ายรูปอันนี้ มันงามนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง กวนเราเราเราสดีไทยแล้วนี่ ล่างค่ะ หากก็ได้สองนาทีปะ ขนาดว่า อยู่กับดอกไม้มานะพี่น้อง ก็ยังมัก บ้านดอกไม้นะคะ เอาพี่น้องเบิ่ง แพนผุน ในบ้านอีกก็มีดอกไม้ อันนี้ก็นั่งทำกวนอิมอยู่ค่ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งดอกไม้เด้อ ถึงรางวัลที่หนึ่งสิซื้อบ้านเดียว มันจังหัวนั้น ฮ้อน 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 ฮ้อนแท้ ฮ้อนว่า ฮ้อนอร่อยอหลี ดอกไม้นะคะ ตุ่มๆ ไปเจ้าไม่ได้ซื้อดอกอันนั้นมาวะ ดอกไม้พม่าน่ะนะ มันยังบ่ลงบ่
มามามื้ออื่นพูด
มามืออื่น ล้างค่ะ หันกล้องไว้ก็ไล่ตากะขอโทษด้วยค่ะ ซื้อมาก็ต้องทำความสะอาด เกสรมันหาพี่น้องเบิง คันมัน เลอะมันอีหยังนะ ปานขี่เด็กน้อยขอประทานอภัยเด้อค่ะสิเว้าบ่ม่วน สาวงามอยู่ท่ามกลางดอกไม้ ล้างพี่น้อง ทำความสะอาด คันบ่ล้างบ่สีดมันก็บ่งาม ต้องล้างต้องสีด มันจังสิงาม ต้องสีดให้เกสรมันออก เพื่อจะได้เงินเขา สิไปถ่ายทางหน้าก็ไปถ่ายบ่ได้ แต่เขาฉีดน้ำใส่หัว แค่นี้ก็เก๊กะเขาพ่ออยู่แล้วพี่น้อง อยู่บ้านก็ต้องใส่แมสแต่เพิ่นทั้งผัวทั้งเมีย ย่าน ย่านโควิด อันนี้ก็ เฮาก็ย่านเนาะ ส่งมาก็จักเขาเป็นหรือบ่เป็นเฮาก็บ่รู้ คนตัดคนก็ได้เขา เพื่อเขาสิส่งมาฮอดเฮา หักก็ปะปะ มันหักไหม หมุนยังกับกงจักรเลย งามบ่พี่น้อง ชูไว้ไหมคะ เดี๋ยวให้เราใส่หลายๆต้นแล้วสิถ่ายเอา ไปเข้าห้องน้ำมาก็เลยบอกขอถ่ายแน่ จักสิบนาที เสียเวลาจักสิบนาที แล้วก็สิไปหมุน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  ล่างกับหมุนปันกงจักไหม ยายมันหักเลย มีรองเท้าเขามานำไหม ใกล้ถนนหนทาง นี่ก็งามขนาด หมดแล้วเหรอ ให้มันได้จากสิบนาที สิบนาทีก็จะไปแล้ว แกะมาอีก ห่อมาอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย สภาพยังบ่ฟื้นยังบ่ได้กินน้ำ เห็นบ่เกสรเหลือง เหลืองมากเลย บ่ตัดก่อนละ ย้อนแสงนะ แดดก็ฮ้อนคัก มืดเลย มัดหนึ่ง มัดหนึ่งสิมีสิบต้นพี่น้อง แต่งวดที่แล้วนะสั่งมาหาร้อยต้นหักไปสามต้น มาต้นสิบห้าบาท งวดนี้ยังคือไปเห็นหัก ป้าถือสองอันสิ แม่จะถ่ายรูปเอา มันวันนั้นน่ะ เรายังหมดแล้ว บเดงโงล่าเด ภาษาไทยเข้าพรรษา ภาษามอญพม่าบเดงโง ค่ะสวัสดีค่ะ
เรียกหาลูกเข้ามาเลย
เข้าไปเลยเอาคนสวย เข้ากล้อง <laughs> น้องสาวลูกสะใภ้มา
ไม่ต้องถอดรองเท้าลูกเข้าไปเลยมันเปื้อน
เข้าไปเลยลูก
ใส่เข้าไปเลยลูกไม่ต้องถอดรองเท้าหรอก
ใส่เข้าไปเลยเออ มันไปถอดตรงกระได
เปื้อนวันนี้ของเยอะ
ยังไม่ตื่นกันนะ ตื่นแล้วเหรอ ยังไม่ลงมา
ไปหาของข้างบนนู่นแหละ แล้วเขาลงมา เอาน้ำมาดิ ไป
ยกสองอันก่อนป้าจะถ่ายรูปแล้วจะไปละ
เอา
ทางนี้มันมันย้อนแสง เออ ไม่ปิดปากนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยดิ ค่ะพอแล้วบ๊ายบาย
ไปน้ำมา มันรีบมันร้อนเนี่ย
เปิด เปิดเหรอ
อืม
เค
แรงไป
แรงไป อ่ะ พอไหม
พอ แรงกว่านี้หน่อยนึง
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะอ่ะ ขอดูหน้า
แรงกว่านี้หน่อยนึงแรงกว่านี้หน่อยนึง
ดูหน้าเจ้าของก่อนนะคะ พอไหม
พอพอพอ
บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ รวยๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ